สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้า ฉบับวันศุกร์ที่ 18 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยกับนายเศรษฐาปากพาจนแล้วก็วงเล็บคำว่าตรอก เลยอ่านได้สองแบบนะครับพรรคเพื่อไทยกับนายเศรษฐาปากพาจนเฉยๆก็ได้หรือจะเป็นพรรคเพื่อไทยกับนายเศรษฐาปากพาจนตรอกก็ได้เช่นกัน เนื้อหาใจความเนี่ยคุณสุทินเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คำพังเพย และก็สุภาษิตไทยที่เป็นอมตะ และก็นำมาใช้ได้ตลอดกาลเนี่ยคือสุภาษิตที่เกี่ยวกับวาจาพาที หากพูดไม่ดีจะเสียหายดังคำพังเพยที่บอกว่า ปลาหมอตายเพราะปาก หรือในนิราศภูเขาทองของเอกอัครมหากวีไทยในยุคต้นรัตนโกสินทร์อย่างสุนทรภู่เนี่ยเขียนเอาไว้ในนิราศภูเขาทองบอกว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ที่เพราะพูดจา นี่แหละครับสุภาษิตที่กล่าวมานี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เอามาใช้ได้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยที่ชื่อนายเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยซึ่งหมายมั่นปั้นมือว่าจะเสนอ ให้ที่ประชุมร่วมรัฐสภาเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีใช้ได้ครับใช้ได้ ย้อนกลับไปสิครับ ในช่วงต้นของการประกาศจัดตั้งรัฐบาลผสมใหม่ๆที่พรรคเพื่อไทยฉีก MOU 8 พรรคแล้วก็ผลักไสให้พรรคก้าวไกลออกไปเนี่ยนะครับ และพรรคเพื่อไทยก็ร่วมตั้งรัฐบาลผสมชุดใหม่กับพรรคภูมิใจไทย รวมเสียงได้211เสียงคือสสเพื่อไทย141บวกกับสสจากภูมิใจไทย71คน เปิดตัววันแรกเนี่ยก็ได้ยินเสียงฮือฮาแล้วนะครับว่าอาจจะได้เป็นรัฐบาลที่มั่นคง แล้วก็มีทีท่าว่าจะผ่านการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในการประชุมร่วมของทั้งสองสภา เพราะมีกระแสข่าวว่าสสจากรัฐบาลรักษาการเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากพลังประชารัฐจากรวมไทยสร้างชาติจากชาติไทยพัฒนาต่างก็แบะท่าว่าจะยกมือให้กับนายเศรษฐาที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย พรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติและก็พรรคชาติไทยพัฒนา พูดลอยๆบอกว่าจะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนอกจาก3พรรคนี้แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีสวหมอดูคู่กับหมอเดาอย่างนายวันชัยสอนสิริเนี่ยออกมาประกาศปาบอกว่าสว 90% จะยกมือสนับสนุนให้แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรี คำพูดเหล่านี้เนี่ยนะครับ ทำให้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเกิดอาการที่เรียกว่าฮึกเหิมและก็เหิมเกริมแล้วก็ประกาศว่าบัดนี้ พรรคเพื่อไทยได้เสียงหนุนจัดตั้งรัฐบาลที่มั่นคงมีเสียงสนับสนุนเกินครึ่งของสภาผู้แทนราษฎร500มาแล้ว คืออาจจะมีเสียงสนับสนุนจากสสเนี่ยเกิน300คน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยก็ยังสงวนท่าทียังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่ามีพรรคที่เคยเป็นคู่แค้นคู่แข่งสำคัญที่นายเศรษฐาและแพทองธารชินวัตร เคยประกาศเอาไว้หลายเวทีบนเวทีหาเสียงหรือเปล่าว่ามีเราไม่มีลุง8 ปีมานี้ประชาชนทุกข์ยากพอแล้วหรือไม่ก็การปิดสวิตช์3 ป.เพื่อความอยู่ดีกินดีมีความสุขไปพร้อมๆกัน อย่าลืมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับนายเศรษฐาคนเดียวกันนี้แหละครับยังเคยดูหมิ่นดูแคลนลุงตู่แล้วก็ลุงป้อมในหลายๆวาระหลายๆโอกาส แต่พรรคเพื่อไทยก็ออกมาแก้ตัวว่าคำพูดเหล่านั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่วิธีการหาเสียงเท่านั้นแหละครับ ฝ่ายลุงป้อมก็ปิดปากเงียบไม่ได้พูดอะไรเลยส่วนลุงตู่ซึ่งประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วเนี่ยก็เดินหน้าปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีรักษาการต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ พรรคเพื่อไทยซึ่งกำลังหลงระเริงกับอำนาจที่อาจจะได้คืนมาในเวลาอันใกล้นี้เนี่ย ก็ทำทีเป็นห่วงก้างสั่งให้รัฐบาลรักษาการหยุดทำงานสำคัญสำคัญแม้จะเป็นเรื่องเร่งด่วนและก็เป็นเรื่องจำเป็นก็ตาม อย่างภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคซึ่งเคยเป็นทหารป่าที่กลายมาเป็นร่างทรงของนายทักษิณ ภูมิธรรมในฐานะที่เป็นผู้จัดการรัฐบาลคนใหม่เนี่ยเหิมเกริมนะครับ ถึงขั้นออกแถลงการบอกให้รัฐบาลรักษาการเนี่ยยุติการโยกย้ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เพื่อรอให้รัฐบาลใหม่เป็นผู้จัดวางตำแหน่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้ตามอำเภอใจ โดยเฉพาะในกระทรวงกลาโหม ภูมิธรรมออกแถลงการโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงระเบียบราชการที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาลเลยนะครับเช่นกฎระเบียบของกระทรวงกลาโหมอย่างนี้เป็นต้น ภูมิธรรมเนี่ยไม่ได้ฉุกคิดเลยนะครับว่าการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตามอำเภอใจเนี่ย อาจจะต้องไปเจอกับชะตากรรมอันเลวร้ายนะครับเหมือนกับที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยย้าย นายถวิลเปลี่ยนศรี จากเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไปนั่งตบยุงในสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วทำให้ยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องพ้น จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และมีรัฐมนตรีอีก7คนที่ร่วมลงมติให้ย้ายนายถวิลเนี่ยต้องพ้นจากหน้าที่ไปด้วยในความผิดอาญาตามมาตรา157นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นายภูมิธรรมออกแถลงการในขณะที่กระทรวงกลาโหมนัดประชุมกันแล้วก็มีวาระการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปีภายในวันที่ 24 สิงหาคมนี้เป็นเรื่องหลัก ดังนั้นเนี่ยนะครับ แถลงการของนายภูมิธรรมเนี่ยเลยถูกมองว่าตั้งใจจะประณามออกสื่อหวังจะให้รัฐบาลรักษาการลุงตู่เนี่ยยุติการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงทุกตำแหน่งโดยบอกว่าควรจะให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเข้ามาดำเนินการ นายภูมิธรรมกับพรรคเพื่อไทยจะหยุดลุงตู่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะมีกฎระเบียบในสภากลาโหมบัญญัติว่าอำนาจหน้าที่การแต่งตั้งโยกย้ายของผู้นำเหล่าทัพเนี่ยถือเป็นอำนาจของสภากลาโหมนั่นแหละครับฉะนั้น จะไม่ให้ลุงตู่จัดโผทหารได้คือต้องมีนายกภายในวันที่22สิงหาคมนี้สิครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสภายังไม่ได้กำหนดวันเลือกนายกเลยนะครับ แม้ว่าอาจจะเลือกนายกได้ในวันที่22สิงหานี้ แต่ยังมีกระบวนการอีกหลายวันนะครับกว่าจะเป็นรัฐบาลบริหารประเทศขึ้นมาอย่างเป็นทางการได้คือต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีก่อน ต้องมีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี รัฐบาลก็ต้องแถลงนโยบายต่อสภาก่อนจะบริหารประเทศได้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ซึ่งการประชุมสภากลาโหมรอไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นแถลงการของนายภูมิธรรมเนี่ยจึงถูกมองว่ามีเป้าหมายที่จะประณามลุงตู่ออกสื่อ แล้วก็เป็นการสร้างศัตรูกับกองทัพโดยไม่จำเป็นเลยนะครับประเด็นนี้จึงตรงกับคำพังเพยที่บอกว่าปลาหมอตายเพราะปากนี่แหละครับ ส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนี่ก็เข้าข่ายปากพาจนตรอกตรงที่บอกว่าไม่ให้คนเดิมพรรคเก่าไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงที่เคยเป็น แล้วก็ให้จัดสรรแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งนายกในรัฐสภาไปแล้ว คำพูดของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ย ไปสร้างความสั่นสะเทือนในหมู่พรรคร่วมรัฐบาลนะครับจนทำให้แกนนำ ว่าที่พรรคร่วมเนี่ยเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถูกเพื่อไทยเนี่ยดัดหลังหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะที่นายเศรษฐาเคยพูดว่าอย่าหวังว่าจะได้นั่งกระทรวงดีๆเพื่อไทยหาเสียงแทบตายกูไม่ให้พวกมึงหรอก คำพูดของนายเศรษฐาทั้งตอนหาเสียง และขณะที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลจึงพูดได้ว่าปากเนี่ยพาจนไม่ใช่ปากพาจนเงินเพราะว่ามหาเศรษฐีอย่างนายเศรษฐาเนี่ยเงินมีใช้จนถึงชาติหน้าก็ใช้ไม่หมดนะครับ ความมั่งคั่งอย่างนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นายเศรษฐาเนี่ยพูดจาโอหังไม่ฟังใครซึ่งไม่เคยมีมาก่อน สำหรับคนไทยเป็นนายกรัฐมนตรีพูดจาทำนองนี้เท่าที่มีประสบการณ์ในการทำข่าวการเมืองมาเนี่ยนะครับ พบว่าการตั้งรัฐบาลในอดีต มีการจัดสรรมีการแบ่งปันเก้าอี้รัฐมนตรีในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเขาตกลงกันตั้งแต่ก่อนวันเปิดสภานะครับ นายเศรษฐาเนี่ยเป็นนักธุรกิจบ้านจัดสรร เป็นนักธุรกิจที่เคยพูดว่าผมไม่สนใจการเมือง คงเข้าใจแล้วครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเหมือนกับการจัดตั้งบริษัทบ้านจัดสรรหรือบริษัททำการค้าหรือเปล่า บริษัทที่จดทะเบียนบริษัทจัดตั้งที่ทำการเสร็จแล้วค่อยหาผู้บริหารแล้วก็พนักงานเอาภายหลังเพราะมีเงินจ้างคนเก่งการตลาดมาทำงานกี่คนก็ได้ นี่แหละครับจากพฤติกรรมของพรรคเพื่อไทย แล้วก็คำพูดที่ไม่มีหางเสียงของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ทำให้หลายฝ่ายเกิดความสงสัยขึ้นมานะครับว่าการประชุมร่วมรัฐสภาครั้งต่อไป จะได้นายกรัฐมนตรีหรือไม่ เหมือนกับที่กิตติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภา กิตติศักดิ์ออกมากล่าวหลังจากที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยออกมาแฉภูมิหลังของเศรษฐาและความไม่ชัดเจนของพรรคเพื่อไทยอาจจะทำให้นายเศรษฐาเนี่ยตกม้าตายก็เป็นไปได้นะครับ กิตติศักดิ์บอกว่าอย่างนี้ครับ คนถืออำนาจการต่อรองทั้งหมดขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ลุงสองคนคือลุงป้อมกับลุงหนู ก็คืออนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่จะเป็นคนกำหนดเท่านั้น แค่ลุงหนูถอนตัวปุ๊บเพื่อไทยเจ๊งเลยนะครับ หรือถ้าเกิดลุงป้อมไม่เข้าร่วมด้วยเนี่ยสวก็ไม่โหวตให้เพราะฉะนั้นลุงไม่มีเพื่อไทยได้แต่เพื่อไทยไม่มีลุงไม่ได้นะครับ ทางของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันตีบมากเหลือเกินอาจจะไม่ได้อย่างที่หวังหรอกครับเพราะว่าอำนาจต่อรองเนี่ยน้อยกว่าฝั่งสองลุงเขานะครับ กิตติศักดิ์พูดจาว่าอย่างนี้ ถึงวันนี้แล้วเนี่ยนายเศรษฐาสมควรจะต้องรู้ตัวแล้วนะครับว่าสถานะของตัวเองเนี่ยเป็นยังไง คำประกาศไม่ให้คนเดิมพรรคเก่าไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงเดิมเนี่ยมันเป็นแค่ฝันกลางแดดเท่านั้นแหละครับและจะส่งผลกระทบให้ไทม์ไลน์ของการโหวตนายกรัฐมนตรีระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 สิงหาคมนี้เกิดอะไรขึ้นต้องดูและก็ตามลุ้นกันต่อไปด้วยนะครับ